สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟสำหรับสถานะรักซ่อนเร้นถึงแอบรักแอบชอบนะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้บอกรักบอกชอบกัน หรือว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นความลับ เออ ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันตรงนี้นะคะ และแน่นอนเป็นพลังงานแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะ สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งถ้าคุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดู สามารถกดเข้ามาดูได้เลย แปลว่าพลังงานเราเชื่อมโยงถึงกันคลิกกันนะคะ ก็ออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้เป็นเนื้อในอยู่แล้วว่า เออกดเข้ามาดูแล้วเนี่ยพลังงานหลักใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะใครอยากจะบูชาเทียนนะคะ เดี๋ยววันลอยกระทงจะจุดเทียนนะคะ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด จุดเทียนอิติปิโสรัตนมาลานะคะ เป็นเทียนที่จุดเพื่อบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม แล้วก็คุณพระสงฆ์เนาะ ก็สรรพคุณนะคะของเทียนก็จะเอาไว้ช่วยขจัดปัดเป่านะคะ พลังงานของเทียนเนี่ยช่วยขจัดปัดเป่านะคะ ภยันอันตรายต่างๆ ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ก็ใครสนใจนะที่จะบูชาเทียนเสริมสิริมงคลนะคะ ในช่วงวันลอยกระทง สิบห้า พฤศจิกายน หกเจ็ด ก็ติดต่อจองล่วงหน้านะคะ เอ่อ เพราะว่าเป็นเทียน handmade ปั้นมือนะคะ จำเป็นเหลือเกินว่าต้องให้เวลาอาจารย์ถามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาเนาะติดต่อล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะดูดวงส่วนตัวแน่นอน แอดไลน์สอบถามคิวได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สายมูของออมนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์นะคะ ให้กดเข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กันได้นะคะ ใครสนใจอะไรยังไงก็แอดไลน์สอบถามได้เลยนะคะ เอาละเราจะมาเข้าเรื่องของเรานะคะ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบธาตุไฟเนาะ ก่อนอื่นขอพลังงานหลักนะคะของตัวคุณชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อเช็คเนาะว่าพลังงานหลักของคุณนะคะ มันใช่หรือเปล่า รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบธาตุไฟเนาะ ออมขอเป็นพลังงานหลักของคุณนะคะ พลังงานหลักของคุณ The Emperor นะคะ ชาวเมษ Ten of Pentacles นะคะ โอ้ Four of Wands นะคะแล้วก็ใต้สำรับ The Tower นะคะ ชาววันอังคารพิจิกเมษ พลังงานหลักของตัวชาวธาตุไฟ คุณอยู่ในจุดที่แบบเจอสถานการณ์อะไรบางอย่าง เจอจุดเปลี่ยนของชีวิตก็ได้นะคะ The Tower The Tower บ่งบอกถึงสภาวะอะไรได้บ้าง สถานการณ์โป๊ะแตก ปี๊ดแตก วีนแตก สถานการณ์ถังแตกอ่านะคะ กระเป๋าเงินฉีกอะไรเงี้ย สถานการณ์ถังแตก หรือว่าสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ เพศภัย เรื่องราวปุบปับฉับพลันอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือพลังงานหลักของชาวธาตุไฟในช่วงนี้ หัวร้อนง่ายก็ได้นะคะ รู้สึกเหลือเกินว่ามันจะปี๊ดจะปี๊ดเออนะคะ หัวร้อนง่ายก็ได้เช่นกันเนาะ ทีนี้ The Emperor ขึ้นใบแรกเลยนะ ชาวเมษนะ คือตัวคุณเองเนี่ยสวมพลังงานของคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสเรื่องความสำเร็จเป็นที่ตั้ง นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีอีโก้มีมาดมีฟอร์มด้วยหรือเปล่าในส่วนของตัวตนนะ แล้วก็ไพ่บอกว่าตัวคุณเองนั้นนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับอสังหา บ้านที่ดิน ธุรกิจกงสีนะคะ ทำมาค้าขายหรือว่าเอ่อทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ดูแล้วต้องทำอยู่ที่บ้านกับครอบครัวอาชีพที่มีความมั่นคงหรือเอ่อถ้าเป็นงานประจำก็อาจจะเป็นการออกบูธจัดอีเวนต์นะคะเอ่อการ ที่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะงาน พรีเวดดิ้ง งานเกี่ยวกับงานแต่งงาน wedding อะไรอย่างงี้ก็ได้ นะคะ แต่ว่าดูแล้วดูจะโฟกัสเนาะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ หน้าที่การงานความสำเร็จการเงิน นะคะ บางคนหรือหลายคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยมีคู่มีแฟนแล้วเนาะ มีคู่มีแฟน มีคู่มั่นคู่หมาย แต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว ถ้ายังไม่ได้แต่งงานมั่นหมายนะคะ ยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนนั่นแปลว่าตัวคุณเองอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับครอบครัวเหมือนคนจีนนะคะ อยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ นะคะ เอ่อ ตัวคุณเองถ้ามีความรักความสัมพันธ์นะ พลังงานหลักของชาวธาตุไฟบ่งบอกว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเป็น The Tower นะ มัน มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ นะคะ มันเกิดเหตุการณ์ ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ แต่นะคะ อารมณ์ความรักความรู้สึกความผูกพันยังเต็มเปี่ยมเลยอะ เออ นะ มันยัง มันยังรู้สึกผูกพัน มันยังรู้สึกแบบ มีเขาอยู่ในเนื้อในตัวใช้คำนี้นะ อยู่เลย นะคะ แล้วบางทีความสัมพันธ์นั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ เพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงาน เป็นเจ้านายลูกน้องหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะ อันนี้คือพลังงานหลักของคุณนะ ชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณอยู่ในจุดที่แบบถังแตกกระเป๋าเงินฉีก นะคะ เอ่อ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ The Tower ขึ้นในชีวิต เอาว่าตัวคุณเองก็ปรารถนาเนาะ อยากที่จะ กอบกู้สถานการณ์ทั้งหลายแหล่เนาะ ให้กลับคืนมามั่นคงได้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเองต้องโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นที่ตั้งก็ได้นะ อันนี้คือพลังงานหลักเนาะ ถ้าตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลยนะ อืม เอาล่ะทีนี้ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบธาตุไฟนะคะ ออมขออนุญาตดูพลังงานหลักของเขาค่ะ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบธาตุไฟ ขอพลังงานหลักของเขาหน่อย Knight of Pentacles นะ พลังงานหลักของเขานะ มีไพ่ชาวธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันนะคะ Ten of Wands Six of Wands แล้วก็อู้ The Empress นะคะ ชาวพฤษภนะคะ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ The Emperor The Empress นะคะ เขาสวมพลังงานหลักของคนที่แบบ บางทีเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเหมือนคุณก็ได้นะ ชาวธาตุไฟ The Empress นะคะ เขาเป็นแม่ของลูก เขาเป็นพ่อของลูก เขาเป็นคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ หรือเขาสวมพลังงานหลักของคนที่แบบมีอันจะกิน มีชีวิตที่ดี ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนรวย ไม่ใช่คนมีฐานะดี เขาอาจจะมีความสุขสไตล์เขานะคะ เนาะ เป็นคนที่หาความสุขใส่ตัวได้ดีชอบ คือมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามตามสไตล์เขาตามอัตภาพของเขา แต่ The Empress เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่า มีความใจดีด้วยนะ เออ มีความใจดีแล้วก็ เป็นคนที่พึงพอใจในชีวิตของตัวเอง ถ้ากรณีเขาไม่ได้รวยชีวิตไม่ได้เลิศเลอแปลว่าจริงๆเขาก็มีความพึงพอใจเนาะในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็ตัวเขาเองสวมพลังงาน Knight of Pentacles นะ เขากำลัง รอที่จะลงทุนอะไรสักอย่างหรือเปล่า บางคนเขารอที่จะตั้งครรภ์รอการที่จะมีบุตรมีลูกนะคะ รอที่จะได้ลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์หนึ่ง รอที่จะได้เป็นแฟนของใครสักคนหนึ่ง รอที่จะได้เป็นพ่อของลูกแม่ของลูก รอที่จะได้มีคู่ ที่แบบได้ลงเอย นะคะ แบบดีๆอะนะคะ หรือรอลงทุน อ่า นะคะ เนี่ยกำลังรอลงทุน ที่จะทำอะไรสักอย่างหรือเปล่านะคะ แล้วเขามีความปรารถนามากๆเลยนะ ว่าสิ่งที่เขารอนั้นต้องสำเร็จอะนะคะ ถ้าเขารอให้ประสบความสำเร็จเรื่องการมีลูกตั้งครรภ์มีบุตรแน่นอน เขาก็จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ถ้าเขารอนะคะที่จะได้เอ่อมีความสัมพันธ์ที่ดีมีแฟนเขาก็ต้องทำให้ได้ นะคะ ถ้าเกิดเขาหวังปรารถนาในเรื่องของบ้านอสังหาที่ดิน เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าแบรนด์เนมหรืออะไร เอาว่าเขาก็จะทำได้ได้สุดนะ เช่น เป็นคนบ้าแบรนด์ก็คือบ้าได้สุด <laughs> ก็บ้าได้สุดจริงๆนะ ฉันจะต้องมีกระเป๋าหลุยส์วิกตอง เอ่อรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นโน้นอะไรเงี้ยให้ได้อย่างงี้ก็ได้เงี้ยเนี่ยรอและจ่อเข้าไทยเมื่อไหร่นะฉัน ไปถอยมาแน่นอนอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ บางทีเขาอาจจะคาดหวังคุณภาพชีวิตที่จะมี สิ่งดีๆนะคะ มีชีวิตที่มีคุณภาพ เข้าของเครื่องใช้ต้องคุณภาพดี มีความมีแบรนด์ มีความมี ในบางเคสเป็นเรื่องของสินค้าออร์แกนิก บริโภคอะไรที่เป็นออร์แกนิก ความพรีเมียมอะไรเงี้ย ดูแล้วชีวิตมีความพรีเมียมใช้คำนี้ก็ได้นะ แต่พรีเมียมตามตามฐานะนะพรีเมียมตามฐานะพรีเมียมตามอัตภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาดูมีความรับผิดชอบกับ สิ่งที่เขาต้องการด้วยนะ ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรหรือรอที่จะทำอะไรสักอย่างเขา อยากจะรับผิดชอบในเป้าหมายชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจแน่ๆแล้วล่ะนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เขาต้องการ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในในความปรารถนาใน passion ที่อยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันบรรลุเป้าหมายให้มันสำเร็จให้ได้ นะคะ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พลังงานหลักของเขา ถ้ายังไม่มีแฟน อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ว่าในไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเป็นม่ายนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ นะคะ เพราะว่าเอ่อต้องรับผิดชอบอะอ่า หรือว่ารับผิดชอบดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว คุณแม่คุณยาย คุณป้าน้าอาก็ได้ นะคะ อยู่ในหนทางที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบอะไรบางสิ่งใครบางคนนะหรืองาน เช่น เป็นเจ้านายแล้วมีลูกน้องเป็นบริวารนะคะเอ่อหรือว่าเป็นลูกน้องใครสักคนแล้วก็ต้องทำงานถวายหัวถวายตัวให้เจ้านายเลยก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับพลังงานหลักของเขานะ อืม เนาะก็อยู่ในจุดที่แบบ กำลังจะรับผิดชอบ ถ้าเอาคำจำกัดความสั้นๆ อยู่ในจุดที่กำลังรอคอยสถานการณ์อะไรบางอย่างที่จะได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการ และมีความรับผิดชอบต่อเป้าหมายชีวิตของตัวเองที่เขาต้องการนะคะ นี่คือคำจำกัดความสั้นๆนะคะของเขา นะคะ ถ้ามีแฟนแล้วก็แน่นอนแหละ เขาก็ต้องอยู่กับความสัมพันธ์นั้นด้วยความตั้งใจเอาจริงนะคะ ออมเลยไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นแฟนกันหรือเปล่า เป็นแฟนกันในความลับเหรอ เป็นแฟนกันลับๆก็ได้นะ อืม The Empress The Emperor ขึ้นมาคู่กันเลยแสดงว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันนะคะ เนาะ เอาละ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบธาตุไฟอ่ะขอเช็คซิว่าตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกยังไงกับไฟ Queen of Swords ไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Page of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Star ชาวกุม Four of Pentacles Three of Pentacles อ่า no Three of Cups นะคะ แล้วก็เอ่อ Devil นะคะ ชาวมังกร ตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟ เขารู้สึกว่ามันมีความเสพติดอยู่นะเนี่ย เขา ดูติดคุณน่ะ ดูติดคุณในลักษณะแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ ติดอยู่ในความทรงจำ ผูกพันมากๆเลย อยากรักษาอยากกอดเก็บไว้ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันอยากให้ความสัมพันธ์นี้สำเร็จได้ ฉันอยากที่จะมีกันและกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ฉันหลงไหลคลั่งไคล้ crazy หึงหวง อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้ว Queen of Swords ออมว่าเขาคิดมาดีแล้วนะ คือความรู้สึกของเขามันผ่านการกลั่นกรองจากความรู้สึกมาแล้วนะว่าเขาชอบคุณ นะคะ เหมือนเขาแน่ใจแล้วว่าเขาชอบคุณ คุณคือคนที่เป็นดาวเด่นในใจ ที่เขาอยากจะรักษาไว้กอดเก็บไว้ แงะแกะแคะออกจากหัว ออกจากจิตวิญญาณไม่ได้เลยอะนะคะ แล้วไม่แน่ใจว่าเขารอคอยให้ได้กลับมาหรือเปล่า ความรู้สึกนะ แบบ อืม เราพวกเราจะได้กลับมาหากันอีกไหม พวกเราจะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหม หรือว่าความสัมพันธ์นี้จะสำเร็จได้ไหม อ่า นะคะ ชาวธาตุไฟเป็นคนที่เขาคิดมาดีแล้ว หรือว่าแน่ใจแล้วว่าชอบ ชอบแน่ๆแล้วล่ะ เออ ชอบคุณแน่ๆแล้วล่ะ นะคะ เออ อยากจะกักไว้ อยากจะรักษาไว้ในชีวิต นะ มีความหึงหวงเสพติดด้วยนะคะ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบธาตุไฟ แล้วตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกต้องการที่จะเป็นอะไรกับคุณ เขาอยากเป็นอะไรกับธาตุไฟค่ะ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบ เขาอยากเป็นอะไรกับคุณ มีไพ่ชาวมีน ชาวพฤษภ เขาอยากเป็นอะไรกับคุณ มีไพ่คู่อีกแล้วนะคะ King King of Swords และ Queen of Swords นะคะ อืม มีไพ่ชาววันอาทิตย์ราศีสิงห์ เขาอยากเป็นอะไรกับคุณ อันที่จริงเขาอยากจริงจังนะ ในระดับที่แบบเป็น Friend with Benefit ก็ได้ อยากจริงจังในลักษณะของการทำมาค้าขายทำธุรกิจผลประโยชน์อะไรร่วมกันก็ได้ จริงๆแล้วเขาอยากเป็นอะไรกับคุณเหรอ เอาว่ามันเป็นพลังงานในเชิงอยากให้จริงจังกันแบบไม่ต้องผูกมัดก็ได้อะ อยากให้จริงจังกันแบบไม่ต้องผูกมัดก็ได้ อยากให้จริงจังกันแบบได้อิสระนะ The Sun แล้วก็เก้า เก้าเหรียญ เออ นะคะ อยากเป็นอะไรกับคุณ อยากจริงจังกันแบบไม่ต้องผูกมัด อยากจริงจังกันแบบให้อิสระกันนะคะ อยากจริงจังกันแบบ ในบางเคสเขาอยากมีลูกกับคุณนะ ในบางเคสนะ อ่า อยากมีลูกกับคุณเหมือนกัน แต่ว่าต้องทำให้ถูกต้องนะ เอ่อ เขาอยากเป็นแฟนคุณไหมเนี่ย เขาอยากที่จะเป็นแฟนชาวธาตุไฟไหม คนคนนี้ แอบรักแอบชอบหรือรักซ่อนเร้น มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ เขาอยากเป็นแฟนกับคุณไหม เออ มีความอยากอยู่นะคะ มีความอยากอยู่ เพราะว่ามันตก Page of Pentacles ตรงนี้แปลว่ามีความอยากอยู่นะ อืม เขาอาจจะอยากบอกว่าทุกวันนี้ที่ take action อยู่เนี่ย ก็เพื่อสิ่งนั้นแหละ เพื่อเผื่อว่าจะได้เป็นแฟนกัน ที่พยายามผูกมิตรนะคะ ทำความดี ความชอบอะไรต่างๆเนี่ย ก็เพื่อว่าอยากให้คบหากันในทิศทางที่จริงจังหน่อย อยากเป็นแฟนนั่นแหละ อะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะ ถึงได้พยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีนะคะ แต่ในบางเคสเนี่ย ถ้าเงียบๆกันเนี่ย เอามองว่า เขาอยากเป็นแฟนคุณไหม คือเอาแค่ว่าให้คุณกลับมาก็พอแล้ว <chuckles> นะ ขอแค่ว่าธาตุไฟกลับเข้ามาให้โอกาสกันนะคะ ก็พอแล้ว แสดงว่าเขายังต้องการโอกาสที่จะไปต่อกรณีเงียบนะ อืม คำตอบคือน่าจะอยากเป็นแฟนคุณไหม ก็มีความอยากอยู่แต่ได้แค่เด็กเหรียญนะ มันแปลว่า ขอแค่แบบ เออ ได้ลองคบกันจริงจังก่อน ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม แสดงว่าเขาคิดกับคุณเกินเพื่อนแน่นอนใช่ไหมอะ เขาคิดกับคุณเกินเพื่อนแน่นอนใช่ไหม เขาคิดหรือรู้สึกกับคุณเกินเพื่อนแน่นอนใช่ไหม มีไพ่ชาวตุลนะคะ เกินเพื่อนแน่นอนใช่ไหม ในบางเคสไม่ได้อะ ความรู้สึก Queen of Cups น่าจะเกินเพื่อน เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความปรารถนาดี เป็นความเมตตา เป็นภาวะที่ให้กำลังใจกัน เกินเพื่อน อ๋อว่าใช่ แต่กฎกติกามารยาทระเบียบทั้งหลาย มันทำให้คิดแบบนั้นไม่ได้ไหม เขาจำเป็นต้องลดทอนความรู้สึก ที่เกินเพื่อนลงไป เนี่ย เหมือนพยายามลดทอนความรู้สึกที่เกินเพื่อนลงไป เพราะว่า มันเกินเพื่อนไม่ได้ นะคะ มันเกินเพื่อนไม่ได้ ด้วยอะไร กฎกติกามารยาทระเบียบสังคมนะ หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่ ความถูกต้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ แต่ถามว่าเกินเพื่อนไหม น่าจะเกินนะ Queen of Cups นี่มันเป็นความรู้สึกที่มีให้ค่อนข้างมากอยู่นะนะคะ โอเค เอ่อ รักซ่อนเร้น แอบรักแอบชอบธาตุไฟนะคะ ตัวเขาเนี่ย อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงต่อไปอ่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง อยากให้ซ่อนเร้นต่อไปเนาะ นะคะ High Priestess วันจันทร์หรือกรกฎ เขายัง เขายังไม่ไว้ใจสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ภาพลักษณ์หน้าที่การงาน ภาพลักษณ์ในชั้นเรียนโรงเรียนก็ได้นะคะ ออมมองว่าเขายังพึงพอใจ เช่น พึงพอใจที่จะยังได้ใช้ ชีวิตในเชิงมีความสุขส่วนตัวอยู่ก็ได้ พึงพอใจที่จะยังได้เป็นคนโสด พึงพอใจที่จะได้แต่งกับงาน ได้อยู่กับงาน ได้ ได้ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการก่อน ออมมีความรู้สึกว่าเขามีภาระหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะ ที่เขายังปล่อยไปไม่ได้อะ แล้วเขาพึงพอใจที่จะยังเกาะติดอยู่กับตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกาะติดกับภาพลักษณ์ เกาะติดกับงาน เกาะติดกับการเรียน เกาะติดกับการที่เขาจะยังได้ดูเป็นคนโสดก็ได้ นะ อ่า เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่า ตัวเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เอามองว่าก็ ก็ ก็แอบ แอบรักแอบชอบต่อไปก่อน ก็ซ่อนเร้นต่อไปก่อน ยังไม่พร้อมเปิดตัวนะคะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ เหมือนยังไม่พร้อมเปิดตัว ด้วยสภาวะที่พวกคุณอยู่ห่างไกลกันเหรอ หรือการที่พวกคุณนั้นเงียบๆกัน นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ย เออ เขาเคยคิดรู้สึกที่จะอยากสารภาพรัก สารภาพความรู้สึก หรือเปิดความสัมพันธ์นี้ให้เป็นแบบสาธารณะบ้างไหม เขาอยากเปิดความรักความรู้สึก เปิดเผยสถานการณ์นี้ให้เป็นสาธารณะบ้างไหมอะ เขาอยากบ้างไหม ที่จะเปิดเผยให้มันสาธารณะ อยากบ้างไหม อู้ เหมือนไม่พร้อมเนาะ อยากแต่ไม่พร้อมค่ะ Queen of Cups ขึ้นมาอีกแล้ว เอาว่าเขากำลังรอดูอยู่ สถานการณ์นี้มันต้องจบจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เช่น รอคุณเลิกกับแฟนเก่า รอตัวเองเลิกกับแฟนเก่า นะคะ หรือคุณกับเขาเป็นได้แค่ความทรงจำ แล้วตอนเนี้ยจบไม่สวยเลยนะ แต่ยังคาราคาซังเนี่ย ความทรงจำเยอะแยะมากมาย ความรู้สึกคิดถึงมากมาย คาราคาซังอยู่ในความรู้สึก ยังดราม่า ยังเป็นดราม่าควีน ยังน้อยใจ ยังอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ มันเลยเป็นพลังงานของคนไม่พร้อมเนาะ ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยความรู้สึก ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยสถานภาพความรัก อืม แล้ว เอ่อ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปอะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปอะ เขาจะ take action ยังไงกับธาตุไฟ แอบรักแอบชอบ หรือรักซ่อนเร้น เขาจะ take action ยังไง มีไพ่มังกร <coughs> มีไพ่ชาวมีน จะค่อนข้างนิ่งแล้วก็สงวนท่าทีนะคะ ทำให้มันไม่ชัดเจน อึมครึม อึมครึมเนี่ยแหละ บางทีสถานการณ์รัก รักเรา สองสาม คน สถานการณ์ที่ยึดติดอยู่กับภาพลักษณ์ทางสังคม สถานการณ์ที่มีปัญหาเรื่องคุณกับเขา มีคดีความ มีปัญหากันอะไรเงี้ย การ take action มันเลยเป็นคลุมเครือนะ เหมือนกับอาจจะมีการดูแลกันไปกันมาอยู่ก็ได้ เช่น มีการปันใจปันเวลาบ้าน A บ้าน B มาหากันอยู่แบบไม่ชัดเจน หรือมีการดูแลกันเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันตามสมควร หรือดูแลกันในฐานะเจ้านายลูกน้อง หรือดูแลกันในฐานะเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แบบสงวนท่าทีแบบไม่ชัดเจน แต่ว่าดูแล้ว The Devil ขึ้นใบแรก เอาว่าเขาไปไหนจากคุณไม่ได้หรอก เออ จริงๆนะ ไปไหนจากคุณไม่ได้หรอก เพียงแต่การแสดงออก การ take action อะ มันไม่ได้จะมานั่งแสดงชัดเจนว่าเราเป็นแฟนกันหรือฉันชอบเธอนะ อะไรเงี้ยนะคะ โอเค เอ่อ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ย มีโอกาสจริงจังกันได้ไหมคะ ทิศทางแนวโน้มความสัม สัมพันธ์เนี้ย สามารถจริงจังได้ไหม จริงจังแบบเอาขึ้นบนดินด้วยนะ อ่า ทิศทางแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนี้ยสามารถจริงจังแบบเอาขึ้นบนดินได้ไหม ไม่ต้องใต้ดินน่ะ อืม มีไพ่พิจิกนะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์เอาขึ้นบนดินได้ไหม ไม่ต้องอยู่ใต้ดินน่ะ ได้ไหม มีไพ่ชาววันเสาร์ ได้ในระดับหนึ่งนะ ได้ในระดับที่ให้คนทั่วไปรู้ได้ ได้ ได้แค่ในระดับหนึ่ง ลึกๆกว่านั้นไม่ได้ละ นะ ได้ ได้ตามเหตุตามผลน่ะ ได้ในระดับหนึ่งค่ะ นะ ได้ในระดับหนึ่ง ทิศทางแนวโน้ม ในบางเคสเนี่ย มันเป็น เป็น เป็นกันได้แค่ friend with benefit เป็น เป็นกันได้แค่เพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนร่วมงาน เป็นกันได้แค่ เอ่อ ตามเหตุผลที่ฟ้าส่งพวกคุณมาให้ได้ปฏิสัมพันธ์กันน่ะ ในบางเคสรักทางไกล คบคุยผ่านแอป แอปอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ก็ได้แค่คุยคุยกันอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย ได้เท่าที่ ได้เท่าที่เปิดเผยได้นะคะ ถ้าเงียบๆกันแล้วก็ค่อนข้างเป็นอิสระกันนะ ห่างๆกันอยู่นะ นะ อาจจะแค่หวั่นไหวป้วนเปี้ยนจากการที่ยังเห็นกันในโซเชียล อาจจะแค่หวั่นไหวกันจากที่มันป้วนเปี้ยนกันในสังคม แต่อาจจะแค่เงียบๆกัน อะไรเงี้ย ก็ได้ ห่างๆกัน อะไรเงี้ย โอกาสที่เขาจะมาสารภาพรักกับไฟ หรือโอกาสที่เขาจะเป็นฝ่ายเปิดเผยความสัมพันธ์มีไหม เขาเป็นฝ่ายทำซะเองเป็นไปได้ไหม ว่าเขาจะเปิดเผยความรู้สึก หรือเปิดเผยความสัมพันธ์เขาจะทำไหม มีโอกาสไหมที่ว่าเขาจะทำ มีไพ่ชาวมีนชาวกุม โอ้ เขาไม่ทำแน่ละ รู้เฉพาะคนไม่กี่คนเท่านั้นนะ ออมว่า แต่จากไพ่เอาว่าเขาไม่ทำแน่ ไม่ทำ แต่รู้แค่ไม่กี่คนค่ะ อาจจะมีเพื่อนที่สนิทที่สุดกับเขารู้สักคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย นะ มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้นะคะ โอเค เอาละ งั้นดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบธาตุไฟ เขามีข้อความอะไรไหมที่อยากจะบอกคุณนะคะ เขามีข้อความอะไร เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเก็บความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของพวกเราไว้ อาจจะปรารถนาให้ความสัมพันธ์นี้มันน่ารักน่ารัก innocent ไร้เดียงสา เป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะคะ Need commitment and declaration of love นะคะ คือต้อง คือความสัมพันธ์นี้ถ้าจะ ถ้าจะ เปิดเผยมากกว่านั้น ต้องมุ่งมั่นอะ มุ่งมั่นที่จะตั้งใจเอาจริงอะ แสดงว่าเขาก็ต้องการนะ ลึกๆก็ต้องการอยากให้มันประกาศได้เปิดเผยได้เหมือนกันนะเนี่ย เออ อยากอยู่นะ แต่ถ้าเกิดทำไปแล้วต้องไม่สูญเสียความที่พวกเรามีรักที่บริสุทธิ์ให้กันน่ะ เออ นะคะ ต้อง ต้องไม่สูญเสียความทรงจำดีๆ ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาที่เราทั้งคู่มี ถ้าจะประกาศเปิดเผยนะ แต่จริงๆแล้วคืออยากนะ เออ อยาก อยากเห็นการมุ่งมั่นที่เราจะมารักกันจริงจังแบบเปิดเผยได้ ประกาศให้โลกรับรู้ได้ อะไรเงี้ย เขาบอกว่ามีเรื่องราวให้ต้องกังวลเยอะและเขาต้องการความผ่อนคลายนะคะ ก็แสดงว่าอะไร แสดงว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ถ้า ถ้าเขาสบายใจอ่ะ อาจจะอยากเปิดเผยนะ มันมีเรื่องน่ากังวลมากเกินไป นะคะ แล้วมัน มันมีเรื่องดราม่ามากเกินไป หรือเปล่า นะคะ มันเขาต้องการการผ่อนคลายหมายความว่าถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ ถ้าไม่บอกรักบอกชอบกัน ถ้าความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย เขาจะรู้สึกว่ามันน่าสบายใจกว่าก็ได้ไง ในบางเคสนะ แต่อีกเคสหนึ่งคือ การ การเปิดเผยความรักความสัมพันธ์ได้อะ จริงๆเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากๆเลยนะ อีกเคสหนึ่งนะ เขาต้องการมากๆ แต่ถ้ามันไม่ได้อะ เฮ้ย มันก็น่ากังวลไง นะคะ เออ มันก็น่ากังวล ความสบายใจของเขาอยู่ที่ว่าถ้าประกาศความรักความสัมพันธ์แล้วมันต้องไม่มีดราม่านะว่า เออ ต้องไม่มีดราม่า ใต้สำรับนะคะ เขากลัวว่า เอ่อ กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปนะ เหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝนเลยอะ เหมือน เหมือน เหมือนคนกลัว เหมือน เหมือนเป็นคนที่กลัวเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ เหมือนเจ้าสาวกลัวฝนน่ะนะคะ เอิ่ม ดูอันนี้ก่อนสิ แอบรักแอบชอบหรือรักซ่อนเร้น ขอข้อความเพิ่มก่อน แอบรักแอบชอบหรือรักซ่อนเร้น ขอข้อความเพิ่ม นิดนึง ขอข้อความเพิ่ม เขาบอกว่าแอบมองแอบส่องอยู่ตลอดเลยนะจ๊ะ อืม เขาบอกว่าหึงหวงด้วยนะ รู้ตัวบ้างดีว่าหึงว่าหวงเนี่ย เออ ให้มันรู้ซะบ้างสินะคะ เนี่ยแอบภาวนาอยู่ลึกๆว่าขอให้เราได้คู่กันนะคะ เนี่ยเขาอาจจะอยู่กับคู่เวรคู่กรรมของเขาอยู่ก็ได้ไง เขายังต้องทนอยู่กับคู่เวรคู่กรรมของเขา นะคะ ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือไม่งั้นเนี่ยเขามองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี่ย เปิดเผยก็เปิดไม่ได้ บอกความรู้สึกก็บอกไม่ได้ เหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมเลยเนาะ เราสองคนนี่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่าเนี่ย อย่างงี้ก็ได้ไง เนี่ยเขารออยู่นะคะ เขารอคุณอยู่ด้วยนะ กรณีเงียบ เงียบเงียบกันเขาอาจจะรอคุณอยู่ก็ได้ รักทางไกลก็อาจจะยังรออยู่ก็ได้นะ ใต้สำรับทักมาหาหน่อยได้ไหมนะคะ ในเคสที่เงียบหรือว่าคุยกันน้อยนะคะ อาจจะอยากให้ตัวคุณนั้นทักไปด้วยนะ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุไฟสักใบหนึ่งก่อนนะว่าคุณควรทำยังไง ในสถานการณ์นี้ธาตุไฟควรทำอย่างไรหรือ Chariot ชาวกรกฎนะคะ ใต้สำรับ Judgment นะ เออ พยายามต่อไปก็ได้เนาะ สถานการณ์นี้กำลังสอนให้คุณใช้ความพยายามนะคะ อาจจะเป็นบททดสอบดูซิว่าตัวชาวธาตุไฟจะมีความพยายามมากน้อยแค่ไหน ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็พยายามต่อไป อ่า นะคะ หรือ Judgment บอกว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะ เป็นคู่ที่แบบเป็นเนื้อคู่อะ แต่ไม่ได้ลงเอยง่ายๆนะ นะ คำแนะนำคือคุณกับเขาไม่ได้ลงเอยกันง่ายๆแน่นอน อ่ะ ถ้าเกิดมองในแง่ของรัดสั้นนะคะ แบบตัดความเอาสั้นๆเลยคือความสัมพันธ์นี้ไม่ง่าย ต้องใช้ความพยายามนะคะ ไม่ง่ายนะ ต้องใช้ความพยายามนะนะคะ รักแท้นะ จะพิสูจน์ทุกอย่างนะคะ ถ้ารักกันจริงๆ บางทีก็ต้องเขาเรียกว่ารักไร้เงื่อนไขให้เป็น อ่า สถานการณ์นี้มาสอนให้คุณรักไร้เงื่อนไขก็ได้ไงนะคะ เอาละก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ฝากด้วยใครสนใจจุดเทียน อิติปิโสรัตนมาลานะคะ จุดวันลอยกระทง สิบห้า พฤศจิกายน หกเจ็ด ติดต่อหลังไมค์ได้เลย เทียนแฮนด์เมดปั้นมือต้องติดต่อล่วงหน้านะคะ ก็ใครอยากได้สิริมงคล เสริมสิริมงคลนะคะ สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักมานะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ แล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยเนาะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย